ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำการปั้มดาว หรือว่าล็อกน้ำยาแอร์นะครับ เป็นแอร์บ้านนะครับ ก็คือเราจะล็อกน้ำยาในกรณีที่เราจะ ย้ายแอร์นะครับ จะเอาแอร์ไปติดตั้งที่อื่นหรืออะไรประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นก็เตรียมอุปกรณ์ครับ เป็นชุดเครื่องมือก็มีชุดหกเหลี่ยม <coughs> แม่กุญแจต่างๆ คีมล็อกนะครับ ทำการเปิดฝา ด้านข้างคอมออกนะครับ แล้วก็ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตชุดหกเหลี่ยม เอาไว้บล็อกน้ำยานะครับ ที่เขาเรียกว่าปั้มดาว อ่าแล้วก็ ตรงหัวไขสอนนะครับ ชุด service อ่าเป็นตัวนี้ เสียบ ชุด ไขสอนคือ service ไว้เวลาเติมน้ำยานะครับ แบ็กน้ำยา อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการ ปั้มดาว หรือว่าบล็อกน้ำยากันนะครับ เพื่อจะทำการเคลื่อนย้ายแอร์ ไปไว้ที่อื่นอ่ะ ทำการหมุน ต้องใช้เกจนะครับ เพราะว่าเกจเราต้องใช้อ่าแล้วก็ทำการ หมุนเลยครับ หมุนวาล์วเข้า อ่ะต้องหมุนเร็วๆหน่อยนะ อ่ะหลังจากที่เราต่อเกจอะไรเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็ ทำการปิดเกจนะครับ ตอนนี้เรามาดูเกจก็อยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ นะครับ เป็นแรงดันแรงดันของคอมครับ บวกกับน้ำยาผสมกัน ถ้าเราเปิดแอร์แรงดันก็จะลดลงมานะครับ เราก็ทำการเปิดแอร์นะครับ แล้วก็ เพื่อจะให้คอมเพรสเซอร์ดูดน้ำยาแอร์กลับมาตัวที่ตัวคอมเพรสเซอร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็เตรียมตัวเอาหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมเตรียมตัว เพื่อจะล็อกน้ำยาไปเลยครับ ตัวนี้ฮะ ให้เรา ล็อกตัว ท่อเล็กก่อนนะครับ ท่อเล็กจะเป็นท่อเขาเรียกว่าท่อ high ครับ เป็นท่อแรงดันสูง ส่วนท่อใหญ่จะเป็นท่อ low นะครับ ไว้ดูดน้ำยากลับมาที่คอมเพรสเซอร์ ก็ทำการเปิดคอมแอร์แล้วก็ทำการบล็อกนะครับ ก็คือล็อกเลย ล็อกเสร็จแล้วก็ ล็อกเสร็จแล้วก็รอดูเกจนะครับ เกจตัวนี้น้ำยามันก็จะดูดลงมาประมาณเกือบ เกือบศูนย์ครับ แล้วก็ทำการ ปิดล็อกตัวที่สองตามมาคือล็อกตัวท่อ ท่อใหญ่นะครับ แล้วก็ทำการปิดแอร์นะครับ ปิดอย่างรวดเร็วนะครับ เพราะว่าถ้าเราล็อกเสร็จแรงดันก็จะดันท่อนะครับ อาจจะทำให้แตกระเบิดได้อ่ะเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเปิด คอมแอร์กันนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเปิดแอร์ครับ เปิดแอร์เลย อ่ะผมจะเริ่มเปิดแอร์แล้วนะครับ เปิดแอร์แล้วก็เดี๋ยวจะบล็อกน้ำยากันละอ่ะสังเกตเข็มนะครับ อ่ะตอนนี้แอร์ทำงานแล้วครับ อ่าเข็มเริ่มกระดิก ขึ้นดึกกระดิกลงแล้วครับ น้ำยานะครับ น้ำยา ลงละอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการบล็อกนะครับ ก็คือปิดเลยครับ อ่าหมุนให้สุดเลยครับ อ่าปิดแล้ว ตอนนี้น้ำยาก็เริ่มดูดลงมาแล้วครับ ปึ๊บอ่า สุดแล้วครับ ปิดเลยครับ ปิดแอร์เลย ปิดแอร์เลย โอเค อืม อ่ะ ก็ จะมีหลงเหลือค้าง นิดหน่อย แค่ ศูนย์ขึ้นมานิดหน่อยก็ทำการเป็น เป็นการสิ้นสุดแล้วครับ คือการบล็อกน้ำยาแล้วตอนนี้น้ำยาเข้ามาอยู่ที่คอมเพรสเซอร์แล้วครับ ล็อกทั้งสองตัวเลย โอเค จบแค่นี้แล้วครับ วิธีการ ปั้มดาวหรือว่าล็อกน้ำยาแอร์ครับ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามไว้นะครับแล้วมีคลิปดีๆเราก็จะได้นำมาเสนอกันต่อไปครับ ขอบคุณครับ